คุ้มเกล้า
มาเริ่มกัน
เรือนนี้พ่อค้าแบ่งให้เรามาหนึ่งเรือน
เราก็เลยเลือกเรือนที่มันเป็นใสๆแบบนี้
ตัวนี้มันใช้ถ่าน เอ จีสิบ
แผง
ส้มๆแบบนี้แหละของครบนะทุกคนเจ้าเบลมี่เนี่ยใช้ถ่านทั้งสองก้อนแน่ก็มีระบุนะว่าต้องใส่ขั้วบวกขั้วลบตรงไหนก็จับใส่ถ่านไปง่ายๆเลยควงที่เราใช้เนี่ยซื้อตามห้างได้เลยนะต้องระวังไว้อย่างนึงน็อตมันล่วงหายพอใส่ถ่านมันก็ติดแล้วจริงนาฬิกาชุดนี้พ่อค้าเขาได้มาแบบประกอบสำเร็จนี่แหละเรือนนี่มันก็ไม่ติดจับแกะถ่านออกขายเป็นอะไรบางส่วนตอนใส่กับ
นี่ ไอ้ เนี่ย เขา เขา ไข นะ วัง ที่ จริง พอ และ ก็เลย และ จริง
body นี่ก็ใส่ยากอยู่เหมือนกันนะมือเราเนี่ยชอบเผลอไปโกดไปโดนตรงปุ่มมันก็ขวางเกือบเข้าไม่ได้ใช้เวลาประกอบอยู่พอสมควรก็จับใส่ฝาหลังให้เรียบร้อยเวลาเราใส่น็อตฝาหลังนั้นเราชอบใส่ไขว้เป็นตัว
นะ พอ มัน ก็แน่ ที่ เวลา แบบ
X ก่อนทุกคนสวยไหม
นี่ ป้าย
ราคายังติดอยู่เลยสายเป็นแบบยางยืดใส่ง่ายๆว่าถ้าใครข้อมือใหญ่มากๆนี่ก็ใส่ลำบากเลยล่ะจะดูเวลาก็ต้องกดเอานะแอบไปส่องดูเบลมี่เนี่ยมี
ตัว แต่ ละ ว่า เจ้า
body เป็นสแตนเลสซะด้วยนะราคาที่เห็นเนี่ยอย่าไปสนใจไม่ใช่ราคาจริงๆหรอกทุกคนจริงมันสวย
แต่ละ มันไม่ใช่ เอา